ทยาการคำนวณครับ หน้า 49 วันนี้เป็นวิชาวิทยาการคำนวณครับ เป็นเรื่อง การค้นหาและการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย หลักๆก็คือเป็นการค้นหาครับ ฝึกค้นหา การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการสืบค้นต่างๆ โดยเราจะทำการค้นหาข้อมูลนะครับ จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้นะครับ คือเป็นข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็เชื่อถือได้ มันก็ต้องมีแหล่งอ้างอิงนะครับ พวกข้อมูลที่เชื่อถือได้เนี่ยมันจะต้องมีข้อมูลที่อ้างอิงได้การอ้างอิงหมายถึงอะไร มาดูนิยามศัพท์กันก่อนครับ การอ้างอิงหมายถึงการบอกแหล่งที่มาของข้อความ ภาพ วิดีโอ ที่นำมาใช้เพื่อจุดประสงค์อื่นๆ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ข้อความหรือภาพวิดีโอที่มาเนี่ยต้องมีแหล่งที่มาชัดเจน สามารถสืบกลับไปหาต้นตอของภาพข้อความหรือว่าวิดีโอนั้นได้ นั่นถึงเราเรียกว่าการอ้างอิงนะครับ ก็คือมีที่มาที่ไปของข้อมูล อย่างเช่นคำบอกเล่าไม่ใช่คำบอกเล่า อะไรอะข้อมูลในวิชาประวัติศาสตร์สุโขทัยก็มีแหล่งข้อมูลยืนยันก็คือกรมจากกรมสัมภากรมเขาเรียกว่าลืมชื่ออาจากแหล่งข้อมูลก็คือพิพิธภัณฑ์ก็ได้เป็นแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถืออ้างอิงน่าเชื่อถือนะครับ ก็อย่างเช่น หรือข้อมูล การดื่มนมของเรียน ก็จะไปขอได้ที่สำนักงานเขตอะไรประมาณนี้หรือว่าเทศบาลและอ้างอิง การค้นหาข้อมูลครับ เราต้องระบุในการค้นหาข้อมูลเนี่ย พวกเราจะต้องใช้คำนะครับ ระบุลงไปเนี่ยให้ชัดเจน ต้องมีความเจาะจงนะครับ เราถึงจะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับถ้าอย่างเช่นเราอยากจะทำสเต็กเนื้อหมู สเต็กหมูกินนะครับ เราเขียนไปว่าสเต็ก มันก็จะมาหมดเลยสเต็กหมู สเต็กไก่ สเต็กปลา ทั้งร้านอาหาร แต่เราอยากได้วิธีการทำสเต็กหมู ฉะนั้นมันก็คำมันยังไม่เฉพาะเจาะจงครับ แต่ถ้าเราใส่คำไปว่า วิธีทำสเต็กหมูพริกไทยดำด้วยพริกไทยดำด้วยทีเนี้ยมาเลยครับ สูตรเฉพาะวิธีทำสเต็กหมูพริกไทยดำเขาก็เรียกว่ามันการใช้คำเรียกว่าเฉพาะเจาะจง มันจะทำให้เราเนี่ยได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ยได้ดี ข้อมูลบนเว็บไซต์ครับที่เราค้นหาเนี่ยมันจะมีทั้งเชื่อถือได้แล้วก็ไม่ได้นะครับ เราเนี่ยต้องรู้จักประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยโดยดูจากองค์ประกอบต่างๆ หลายๆ องค์ประกอบครับ เข้าร่วมด้วยกันในการตัดสินใจ จุดที่ควรพิจารณานะครับ 1. URL 2. ชื่อผู้เขียน 3. วันที่เผยแพร่ข้อมูล 4. ที่มาของข้อมูล URL คืออะไร URL คือเนี่ยครับที่ครูชี้เนี่ยตรงเนี้ย ของครูบอลก็ได้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่า URL เนี่ยคือที่อยู่ด้านบนสุดเขาเรียกว่า URL หรือว่าที่อยู่ของเว็บไซต์ URL หรือว่าที่อยู่ของเว็บไซต์ตรงเนี้ยมันจะบอกที่อยู่ของเว็บไซต์ เขาเรียกกันว่า URL นะครับ ชื่อผู้เขียนชื่อผู้เขียนอันนี้เป็นเรื่องการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้น้ำร้อนรั่วครับโดยรองศาสตราจารย์รศย่อจากคำว่ารองศาสตราจารย์นพย่อจากคำว่านายแพทย์รองศาสตราจารย์นายแพทย์ พรพรหม เมืองแมนนะครับชื่อแปลกๆรองศาสตราจารย์นายแพทย์พรพรหมเมืองแมนภาควิชา ศัลยศาสตร์นะครับคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล อันนี้ก็จะมีอะไรครับชื่อผู้เขียน เห็นไหมถึงนี่ละชื่อผู้เขียนนะครับชื่อผู้เขียนโอเคมีชื่อผู้เขียนแล้วก็ เป็นคนที่ไงเป็นนายแพทย์จริงๆด้วยนะครับเป็นนายแพทย์เมื่อคนเขียนก็โอเคข้อมูลค่อนข้างน่าจะน่าเชื่อถือเลยต่อมาดูที่วันที่เราจะดูนะครับ การดูวันที่เนี่ยส่วนมากข้อมูลเนี่ยเราจะ ใช้ข้อมูลที่มันค่อนข้างจะไม่นานมาก อย่างอันเนี้ยครับปี 2560 เนี่ยก็ค่อนข้างนานไปหน่อยนะครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่ใช้ได้อยู่นะครับถ้าเป็นปี 2564 เนี่ยโอ้มันจะดีมากเลย มันจะเป็นข้อมูลที่ ค่อนข้างใหม่เลย ฉะนั้นอันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการใช้ก็คือดู URL ว่ามีความน่าเชื่อถือไหม ส่วนมาก URL ก็จะเป็น .ac.th ครับที่จะเนี่ยตรงเนี้ย ถ้า .ac.th เนี่ยจะมีความน่าเชื่อถือสูงนะ ac.ac.th เนี่ย ชื่อผู้เขียน แล้วก็แหล่งที่มานะครับโอเคชัดเจน นะมาจากนายแพทย์มีวันที่อาจจะนานไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังโอเคใช้ได้อยู่ปี 60 ทีนี้ครับใบงาน 04ใบงาน 04 หน้า 7 หน้า 38เขานะครับเขาอยากให้นักเรียนเนี่ย ต้องการโจทย์ก็คือนักเรียนเนี่ยต้องการทำอาหารสำหรับเลี้ยงเพื่อนในวันเกิดครับโดยเป็นอาหารคาว1อย่าง และขนมหวาน1อย่าง นักเรียนจะค้นหาวิธีการทำอาหารและขนมหวานจากเว็บไซต์จำนวน3เว็บไซต์นะครับ ที่ไม่ใช่วิดีโอด้วยนะไม่ใช่ใน YouTube นะครับในเว็บไซต์นะแล้วระบุแหล่งที่มาที่นักเรียนเลือกนะครับ และ ให้เหตุผลว่านักเรียนเลือกแหล่งใดเพราะเหตุใดนะครับ อ้าว ชื่ออาหารคาวเราก็ต้องกำหนดครับว่าแต่ละคนจะเลือกอาหารคาวเป็นอะไรรู้จักอาหารคาวไหม
รู้จักค่ะ
อาหารคาวเราก็ต้องเลือกมามาดูครับในที่นี้ ครูใช้เป็นยำวุ้นเส้น ยำวุ้นเส้นครับ เราจะลอกตามครูเลยก็ได้ ครูทำยำวุ้นเส้นเลี้ยงเพื่อนในโรงเรียน นะครับเว็บไซต์แรกครับที่ครูหาคือ www ย่อจากคำว่า www นะครับ kno.co.th นะครับ .com นะครับ /th/recipidea แล้วก็ /ยำวุ้นเส้น .html มาดูครับ เว็บไซต์แรกนะครับใครจะพิมพ์ใครจะลอกตามนี้ไปได้เลยถ้าจะลอกของครูบอล ถ้าไม่อยากหาเอง วันที่เผยแพร่ข้อมูลมีไหมครูของครูคือไม่มีครูก็คลิกกากบาทไปว่าไม่มีนะครับชื่อผู้เขียนมีไหมไม่มี การอ้างอิงแหล่งที่มา ไม่มีเช่นกันครับ อ้างอิงก็ไม่มีครับอยู่ดีมันก็เขียนขึ้นมาในเว็บเลย เว็บไซต์แรกไม่มี อันนี้เขียนกันอยู่ป่ะครับหรือว่าจะไปทำเอง
เขียนอยู่ค่ะ
นานหน่อย
เสร็จแล้วค่ะ
อนุพงศ์นุพัฒน์เสร็จยังครับวันนี้ URL ไหม
ยังครับ
แคปหน้าจอลูกแคปหน้าจอถ่ายรูปหน้าจอไว้จะไปลอกเอา
ผมแค่
โอเคไผ่แคปหน้าจอได้ไหมครับ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้เนาะ อ้าวเว็บที่2ครับ ครูก็หา วุ้นเส้นเหมือนเดิมแต่ว่าไป URL ใหม่ URL นี้นะครับครูจะเอามาจาก www.happyphrase.co.th/blog/reclip/ ยำวุ้นเส้นแล้วก็ slash นะครับวันที่เผยแพร่มีคือ 12 กุมภาพันธ์นะครับ 2562 ชื่อผู้เขียนไม่มีครับแหล่งอ้างอิงที่มาไม่มีเหมือนกันครับเอาแคปหน้าจอไว้เดี๋ยวเอาไปลอกแคปหน้าจอไว้
แคปแล้วครับ
เยี่ยมมากครับ
เดี๋ยวค่ะ
การจะแคปใช่ไหมครับ
ค่ะแคปเสร็จแล้วค่ะ
แคปหน้าจอไว้
แฮปปี้
Happy Phrase ต่อไปครับเว็บที่3ครับ เว็บที่3ครูไปหาใน www.wongnai.com.reclip/ ยำวุ้นเส้นนะครับ อันนี้ไปหาในวงในวงนอกไม่ค่อยหานะครับหาวงใน
เส้น
วันที่เผยแพร่มีคือวันที่
ยำหมูเส้น
14 พฤษภาคม 2562 นะครับ ชื่อผู้เขียนคือปูนแดง ปูนแดงนะครับ แหล่งที่มา
ปูนเป็นคนเขียน
การอ้างอิงมีไหมไม่มีครับติ๊กกระบาด อ้าวแคปหน้าจอแคปหน้าจอ
แคปแล้วครับ
อ้าว เราจะเลือกแหล่งข้อมูลอาหารคาวนะครับจากเว็บไซต์ใดที่เราหามาเนี่ยเพราะอะไรและอธิบายเหตุผลครับ โดยถ้าครูนะครับครูจะเลือกเว็บไซต์ที่3นะครับเพราะอะไร เพราะเมื่อพิจารณาจากองค์ประกอบต่างๆแล้วเนี่ยพบว่า เว็บไซต์ที่3เนี่ยมีการระบุวันที่เผยแพร่แล้วก็ชื่อผู้เขียนเนี่ยที่ชัดเจน ครับถึง2ข้อถึง2อย่างเลยฉะนั้น เว็บไซต์ที่3เนี่ยจึงมีความน่าเชื่อถือเนี่ยมากกว่าเว็บไซต์2อันแรกนะครับครูก็เลยเลือกเว็บไซต์ที่3อันนี้คือเหตุผลในการเลือกครู
แคป
แคปหน้าจอแล้วใช่ไหมครับ
แคปแล้วครับ
สรุปว่าครูก็เลือกอันเว็บไซต์ที่3นะครับเพราะว่าเขามีแหล่งข้อเขาเรียกอะไร มีทั้งวันที่เผยแพร่มีชื่อ ผู้เขียน ไม่มีแค่อย่างเดียวคือแหล่งอ้างอิง นอกนั้นก็คือมีแค่อะไรชื่อเว็บไซต์วันที่เผยแพร่อันแรกเนี่ยหนักเลยคือมีแค่ชื่อเว็บไซต์ชื่อเดียวเราไม่มีอะไรเลยนะครับฉะนั้นครูก็เลยเลือกอันที่3ดีกว่า เลือกเว็บไซต์ที่ 3 ครับ มีความน่าเชื่อถือมากที่สุด ดูตามความน่าเชื่อถือของเขานะครับ ต่อไปขนมหวานครับครูจะทำขนมหวานครูจะทำคือบัวลอย บัวลอย อ้าว บัวลอยนะครับ เว็บไซต์แรกที่ครูหามาได้นะครับ ก็คือ 1 ชื่อว่า cooking.kapook.com/view139409.html นี่คือชื่อเว็บไซต์นะครับ
โอ้
วันที่เผยแพร่มีไหม ไม่มีครับ ชื่อผู้เขียนล่ะ ไม่มีเช่นกัน การอ้างอิงแหล่งที่มาก็ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลยนอกจากชื่อเว็บไซต์
อ้าว
นะครับ เว็บไซต์แรกไม่มีอะไรเลย แคปหน้าจอยัง
ใช้แล้วจ้ะ
แคปหน้าจอ อะไรเนี่ย ถ่ายแคปยังลูก
ครับแล้วค่ะ
เดี๋ยวเอาไว้เขียนนะครับ เอา
ไปเลยครับ
ครูไปหาเว็บที่ 2 ครับ มาจากเว็บ food อ่านว่าอะไรอ่ะ True ID อ่านว่า food.trueid.net/detail/lp llkkq qqq qp
หืม
ทุกคนอาจจะงงอาจจะมันเป็นชื่อ มันอาจจะเป็นชื่อไฟล์ของเขาครับ ไฟล์ที่เป็นลักษณะรหัส นะครับ มันก็จะงงๆนิดนึงนะครับนี่คือชื่อของเขา ชื่อเว็บของเขา ที่อยู่ก็คือที่อยู่ วันที่เผยแพร่มีครับ วันที่เผยแพร่ก็คือ 7 พฤษภาคม 2563 คนเขียนชื่ออะไร มีเกา มีเกาหรือมีเกาก็ไม่รู้เนี่ย มีเขามีเขาได้อ่านว่ามีเขามากกว่า KAO ครับ มีเขา
E I D S
มีชื่อผู้เขียนคือมีเขา ชื่อคือ food.2id นะมันอ่านอันนี้มันอ่านว่า 2id น่าจะเป็นเว็บ 2id อ่ะเนี่ย ชื่อผู้เขียนคือมีเขาถ้าไม่มีเขานี่เขียนไม่ได้ แหล่งอ้างอิงมีไหมมีครับ แหล่งอ้างอิงมาจาก Facebook และ YouTube ช่อง VIPS Station ช่อง VIPS Station เขาได้ค่าโฆษณากันไหมเนี่ยทำไมแลเหมือนโปรโมทยังไง เอาแคปหน้าจอไว้ครับ เอาไว้เดี๋ยวไว้ลอก
ใช่ไหมครับ
ไปดูเว็บที่ 3 เว็บที่ 3 ครับ <coughs> ครูหามาจาก food.mthai.com/dessert/100546.htm นี่ชื่อเว็บไซต์ครับ วันที่เผยแพร่มีไหม มีครับ 31 ธันวา ปี 2560 ชื่อผู้เขียนครับ Monkey Tan Monkey Tan Monkey Tan แหล่งอ้างอิงครับหนังสือ ชื่อว่าหนังสืออาหารรอบดึก อิ่มเบาๆหลับสบายจาก M Book Store ดูจากทรงแล้วไม่ได้จะน่าจะเบาครับถ้าหลับสบายนะน่าจะหนักหน้าดูการกินข้าวเนี่ย แคปหน้าจอ อ้าวมาดูครับว่าครูเลือกแหล่งข้อมูลอันไหน เมื่อกี้แคปหน้าจอกันทันไหม เมื่อกี้แคปหน้าจอกันทันไหม
ผมทันครับ
เอาเว้นไว้ก่อนเว้นให้แคปหน้าจอก่อนดีๆ
แค่อีกรอบหนึ่ง ครูบ้านครับว่า
ไปแล้วนะครับ นักเรียนเลือกแหล่งข้อมูลขนมหวานจากเว็บไซต์ใดนะครับเพราะอะไรอธิบายเหตุผลครูก็จะเลือกนะครับครูก็เลือก2เว็บเลย
โอเค
เว็บ2หรือเว็บ3ก็ได้นะครับเว็บไซต์ที่คุณจะเลือกอ่ะ2หรือ3ก็ได้นะครับเพราะว่าเมื่อเราพิจารณาจากองค์ประกอบของเว็บไซต์แล้วเนี่ย ทั้ง2เว็บไซต์เนี่ยทั้งเว็บไซต์ที่2และเว็บไซต์ที่3เนี่ยมีการระบุ วันที่เผยแพร่ชื่อผู้เขียนแล้วก็ อ้างอิงแหล่งที่มาเนี่ยชัดเจนทั้งคู่เลยฉะนั้นมันใช้ได้ทั้ง2เว็บเลยนะครับเราสามารถเลือกได้ทั้ง2อันเลย แคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้ไปเขียน
คลิปของครูบอลอาร์ต2คลิปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวครูต้องเอาไปแปะไว้ใน ห้องก่อนเพราะว่ามีคนไม่เรียนเก่งนี่ไปแล้วเก่งเน็ต ไม่ทันละ โอเคครับ
เดี๋ยวไม่ครับ
คำถามหลังกิจกรรมเดี๋ยวค่อยมากันวันหลัง นะครับ คำถามหลังกิจกรรมเดี๋ยวค่อยมากันวันหลังแล้วกันพรุ่งนี้นะครับเว้นไว้ก่อน